ให้โบทุกคนแฮม ก็ผมในเพจมาอีกแล้ว ในฐานะที่ ไม่น่าหยิบดาบแรกขึ้นมาเล่นเลย พลังจิตของข้า ไม่ใช่ แป๊บนึง แตก นะ ไม่อาบายเรียแต่เมงฮะ น่ากลัวนะเนี่ยตรงนู้น อ้าว ปิ้ง แงม <laughs> สนุก แกล้งคนอื่นแล้วแม่งสนุก เฮ้ยโบตรงนู้นเล่นอะไรกันอะ ปิ้ง เล่นกันสนุกกันเลยเชียวนะ แม่ โชว์ลีลาตึงซะด้วยไอ้พวกนี้ <laughs> เฮ้ยเทพเงาเฮ้ยเทพลมมาวะ พุ่งไว้ ช้าเกิน มาสิมาสิวะ โอ้แม่งเมื่อกี้มือเตรียมกด แล้วหน้า เมื่อกี้เตรียมกดบล็อกได้เลยถ้ามันบล็อกโดนนะ นั่น มึงละเก่งจริงๆเอ้ยไม่ใช่เก่งจริง จริงเลย เอ้ย ไม่ใช่ละ ผิดคาด ใครเข้ามาอีกเนี่ย ไอหัวมัสเมโล มันเป็นใครวะ มันเป็นแซด ไอหัวมัสเมโล ไม่รู้ดาบมันก็มัสเมโลมาก ไอ้ดาบมัสเมโลมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวผมอยากได้อาวุธนี้ เห็นคนอื่นเขาใช้แล้วแม่งแอคกันจังเลย อาวุธนี้ก็ด้วยเท่เหมือนกันนี่ เรียบร้อยทั้งหมด เฮ้ยทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย ยังไม่ทันโหวตเลย หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ ปิ้ง ไม่ได้เล่นหรอก พุ่งไปหามัน ช้าซะเหลือเกิน อย่างเงี้ย อ้าวเฮ้ยแตก เดี๋ยวมาสเมโลโชว์ถึงแล้วเนี่ย ฉันไม่รู้ว่านายชื่ออะไรฉันรู้สึกจะเรียกว่ามาสเมโล คิดเคคิดเคคิดเค อ้าว ability cooldown ไวเหมือนกันไม่ต้องอัพ cooldown ก็ไว หมดไป นี่เซิร์ฟเวอร์ดิไม่ใช่โปรเซิร์ฟเวอร์ เราบอกไปทำไมเมื่อกี้ก็เห็นหมดแล้วนี่หว่า ถึงก็มาเลยแล้วกัน ซึ่งไม่กากมากอะผมไม่ได้ใช้ไมค์ไงผมที่โทรศัพท์ confirm โทรศัพท์ แป้งเฮ้ยรับกันได้ไงเนี่ย ฮะ ไอพวกเทพ นี่โคตรเก่ง <laughs> เรา quest อ้าวมาสแตก กับโล่แตก เฮ้ยไอ้นี่ทำเชิง เฮ้ยทำทรงตึงทำทรงตึง ทำทรงตึงกันยังไงวะ แตก แตกอย่างไว วันนี้ไม่เน้นมันชนะวันนี้บอกเลยเน้นฟาร์มเน้นๆแค่นั้นแหละเอ้ยอย่าเข้าเลยครับพี่เข้าใกล้ผมเลยครับ เฮ้ย มือข้าเกลียดมือเอง ทำไมมือกากจังวะ เนี่ยผมใช้ดาบเริ่มต้นดาบกำ ดาบเนี่ยแหละดาบพื้นฐาน มันชื่อดาบพื้นฐานนี่เหรอ เราควรไม่เล่นมีดทำครัว มีทำครัว เฮ้ยระดับสีทองอยากได้ก็อยากได้นะเว้ย ท็อปวันนี่นูมากเลย นูมาก บางทีก็พูดเสียง ก็มาดิ มีแตก นี่ว่าใช้มีทำความโชคดีแบบ300 ล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่า หัวเฮ้ย ล็อกเป้าหมาย ยังไม่ตายยัง ยิงในบอลไม่ได้เร็วมากนี่หว่า บอลอยู่ในเกณฑ์รับได้ เหี้ย ทำไมบอลมันรับได้ไงวะ ไอ้พวกนี้มันปรมาจารย์จริงๆวะ โอ้ แม่ง เข้ามาดิ เข้ามาเลย แตก มาร์ชเมลโล่แตก เงี้ย ชิบหาย บอลเร็วน่ากลัวเลย เฮ้ย เมื่อกี้กดแล้วไม่ใช่เลย เร็วกากเอง เออ ก็จะแอดมาก็รีบแอดมาหน่อย ยูซี ใช่ ผมไม่ทันหาว่าท็อปวันกากเลยวะ เจ้ามาร์ชเมลโล่มันอยู่ระดับไหนเนี่ย โล่ไม่มาร์ช กาก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ศูนย์ คือตอนแรกผมเห็นโชว์สเต็ปตึงมากเลยเว้ย เอ้ย แต่ที่จะเป็นผู้เล่นเก่ามาเล่นมั้ง ขอใช้ดาบไฟ ดาบหลักที่ใช้ทุกวัน เออ เดี๋ยวแม่น่าจะไปรีบกินข้าว ถ้างั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน